เอ่อครับสำหรับเอ่อ เรื่องของการจัดการอาหารภายใต้ ภาวะวิกฤตโควิดของเชียงกลางนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตเล่าเป็นเป็นฉากๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าเราเริ่มมีผู้ติดเชื้อชุดแรกวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ หลังจากนั้นก็ทีมสอบสวนโรคก็ได้ลงพื้นที่ ลงพื้นที่ปุ๊บเนี่ยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะถูกกักตัวทันทีนะครับ พอกักตัวปุ๊บเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการหาอยู่หากินเนาะ แต่ว่าบ้านซ้อบ้านเด่นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นชุมชนชนบทหน่อยนึงนะครับ จากการพบผู้ติดเชื้อรายแรกวันที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยตำบลเปือก็ได้ประกาศขอรับการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อไปช่วยเหลือผู้กักตัวนะครับ แต่หลังจากที่ผมได้ไปมีโอกาสได้ไปร่วมบริจาคของเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าบางครอบครัวไม่สามารถที่จะประกอบอาหารเองได้ เพราะว่าเหลือแค่ผู้สูงอายุ ผู้ถูกกักตัวก็เริ่มกังวลเรื่องอาหารการกินกันแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะคิดมาทำครัว จิตอาสานะครับ เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยผมตั้งใจจะ ดูแลผู้ถูกกักตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เหตุการณ์มันก็ ไปเกิดคลัสเตอร์ใหม่ ที่บ้าน ของบ้านศพกรเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงก็เกิดการล็อกดาวน์หมู่บ้านขึ้นนะครับ ทีนี้พอล็อกดาวน์บ้านหมู่บ้านเนี่ยผู้เดือดร้อนก็เพิ่มขึ้นทันทีเลย เพราะว่าทั้งหมู่ทั้งสองหมู่บ้านถูกล็อกดาวน์นะครับจำนวนผู้ที่เดือดร้อนเรื่องอาหารการกินก็มากขึ้นนะครับ จังหวะนั้นเนี่ยก็มีครัวจิตอาสา เพิ่มขึ้นอีกหลายครัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของครัว สทอ๊อดนะครับที่ทำร่วมกับแอลฟู้ดอินดี้บ้านสวานะครับ ครัวครูเอกบ้านรัชดานะครับ ครัวเพื่อนไม่ทิ้งกันบ้านรัชดานะครับ ครัวเสลียมหวานบ้านวังทอง ครัวอาสาบ้านน้ำอ้อนะครับ ครัวมานี่บ้านพร้าว ครัวป้านาบ้านกลางนะครับครัวกลางบ้านหนองผุกนะครับ บ้านดอนศพเปือนะครับ แล้วก็ครัวจิตอาสาท่านผู้ที่มาบริจาคเรื่อยๆเลยนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับเฮียชัยแสงทองห้างทองเยาวราชหน้าตลาดสดเชียงกลางนะครับ ครัวกระต่ายนะครับ ครัวขาจรที่เข้ามาครับก็จะมีบ้านวังก้านะครับ บ้านน้ำคา บ้านภูแหน บ้านมณีพฤกษ์นะครับ บ้านเจดี บ้านดู บ้านงิ้ว บ้านคนา บ้านดอนแท่น บ้านตึ๊ด บ้านเด่น มาจากทั้งอำเภอปัว อำเภอท่าวังผา อำเภอเวียงสา แล้วก็ทางทีมพี่ๆทหารที่มาร่วมทำอาหารกล่องนะครับ ตั้งเจ็ดร้อยกว่ากล่องนะครับ ก็ขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอ พอทำมา ได้สักระยะหนึ่งนะเราจะเห็นปัญหาแล้วนะครับว่าหนึ่งคือครัวจิตอาสาแต่ละครัวเองเนี่ยก็มีกำลังการผลิต จำกัดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นครัวจิตอาสาเองเนี่ยใช้วิธีการก็คือเราระดมทุนจากจากการบริจาคนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละครัวก็จะมีกำลังการผลิต ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถตอบสนองผู้เดือดร้อนได้ทั้งหมด ตอนนั้นที่เราสำรวจก็ทั้งหมดก็หกร้อยห้าครัวเรือนที่เราต้องช่วยดูแลนะครับ ปัญหาข้อที่สองคือครัวขาจรเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ หมายความว่าบางวันก็อาจจะมีบางวันอาจจะไม่มี ก็จะทำให้ความมั่นคงเรื่องอาหารการกินที่ว่าจะได้แน่นอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะ มีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยเริ่มที่จะมีการจัดทำครัวกลางขึ้นมานะครับ โดยที่ได้รับการสนับสนุนครั้งแรกจากกิ่งกาชาดอำเภอเชียงกลางนะครับ แล้วก็ตำบลเปือนะครับ โดยการนำของท่านกำนันธนกิจจิตตรงนะครับ ก็มานั่งคุยกันว่าเราต้องมีครัวกลางขึ้นมาแล้วแหละนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะรองรับหรือว่าเป็น เป็นการันตีได้ว่าไม่ว่าครัวขาจรจะมาหรือไม่มานะครับ หรือว่าครัวครัวจิตอาสาอื่นจะทำได้ถึงไม่ถึงเนี่ยครัวกลางจะช่วยเสริมในจุดที่ ที่ ขาดหายไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยครัวกลางก็ครัวกลางก็เริ่มที่ตำบลเปือก็เพิ่มมาสองจุดนะครับ ก็คือบ้านดอนศพเปือกับบ้าน หนองผุกนะครับ ก็ เราเปิดครัวกลางขึ้นมาก็โดยใช้เงื่อนไขครัวที่ผมเริ่มทำตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็เรามีเงื่อนไขกัน ในในภาวะ วิกฤตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง แต่ว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตที่มีเงื่อนไขอีกต่างหาก คือมันเหมือนซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับ หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะ คือถ้าเป็นวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยเราสามารถเอาระดมคนมาช่วยทำอาหารกันได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นวิกฤตที่เราไม่ต้องการให้มีคน มาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขครัวกลางก็คือหนึ่งแต่ละครัวต้องใช้คนไม่เยอะ นั่นคือสาเหตุทำไมเรามีครัวกลางหลายที่ หรือว่าครัวจิตอาสาหลายที่นะครับ สองคืออาหารนั้นต้องมีภาวะโภชนาการสูงนะครับ แล้วก็ ต้องเป็นอาหารที่ทำร้อนนะครับทำร้อนปรุงสุกนะครับ เราจะเน้นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยอาหารที่ดิบๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้ให้ให้ส่งต่อเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็กังวลเรื่องเรื่องการยังไม่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ แล้วก็อาจจะ เป็นเป็นการแพร่แพร่เชื้อต่อไปนะครับ แล้วก็อันที่สามเลยคือแม้แม้ว่าผู้ที่ถูกกักตัวเองจะได้รับความเดือดร้อนเนี่ยแต่อำเภอเชียงกลางเองผู้ที่แม้มันจะไม่ถูกล็อกดาวน์ในหมู่บ้านสุกรก็ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นครัวของเราก็มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือว่าเน้นให้ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นก่อนนะครับ โดยการที่จะไปเหมือนกับว่าเราทำงานครั้งนี้เราได้ช่วยคน สองสาม คนนะครับ คนที่หนึ่งที่เราช่วยเลยก็คือแน่นอนครับช่วยผู้ประสบภัยเนาะคนที่สองเลยก็คือเราช่วยเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการตลาดในช่วงที่มีการปิด หมายความว่าเชียงกลางเริ่ม เริ่มมีเหตุเนี่ยคนก็ไม่ค่อยมาเชียงกลางแล้วนะครับ ก็ทำให้ขายของไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ วัตถุดิบในท้องถิ่นเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องที่ที่ประสบปัญหาด้วยนะครับ คนที่สามที่เราช่วยก็คือเราช่วยหมอนะครับ คือถ้าคนที่ถูกกักตัวแล้วมีความมั่นคงทางอาหารเขาก็จะไม่ต้องถึงขนาดดิ้นรนต้องออกหนีออกไปเพื่อจะไปหาซื้ออาหารนะครับ เราก็บอกว่าท่านอยู่อยู่บ้านหยุดหยุดเลยแล้วเดี๋ยวเราช่วยดูแลด้านอาหารให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วย ทั้งสามทั้งสามฝ่ายนะครับ ก็ ก็ถือว่างานนี้ ถึงแม้ว่าจะที่ผ่านมาอาจจะฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของการประสานงานครั้งแรกแต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ทีนี้อีกอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าทุกจุดทุกหน่วยของของครัวกลางเนี่ยจะต้องให้พบกันให้น้อยที่สุด และก็สั้นที่สุดนะครับ ทุกจุดทุกหน่วยหมายความว่าหนึ่งก็คือ คนที่สำรวจข้อมูลมานะครับ ผู้นำอสมนะครับ แล้วก็ ผู้ประสานงานนะครับ ผู้จัดส่งวัตถุดิบ แม่ครัวนะครับ แล้วก็ผู้จัดส่งอาหารพวกนี้นะครับ จะต้องเจอกัน จะต้องไม่ค่อยให้เจอกันนะครับ เราก็ใช้วิธีการคือต้องต้องเตรียมแพ็คต้องต้องจัดจังหวะให้ดีๆ เพราะว่าเรามาเจอกันเยอะๆไม่ได้นะครับ ก็ต้องจัดเวลานะครับ ต้องล็อกเวลาให้ดี แล้วก็กระจายครัวกลางให้ให้ให้ไปได้เยอะที่สุด แล้วก็บริหารดีๆเนี่ย อย่างน้อยยังไงก็ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการการจัดการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเราได้พี่น้องอสมที่เข้ามาช่วยในการจัดส่ง แล้วก็เนื่องจากครัวกลางเนี่ยกับครัวจิตอาสาหลายๆที่เนี่ย เมนูอาหารค่อนข้างแตกต่างนะครับ ถ้าเราไม่ได้ข้อมูลชุดข้อมูลที่เป็นเรียกได้ว่าเป็น Big Data ของที่อยู่ในหัวของอสมจริงๆเนี่ยเราแทบที่จะไม่รู้เลยว่าบ้านนี้สมมติบ้านนี้อสมคนนี้รับผิดชอบสิบหลัง แต่ในสิบหลังเขารู้ว่าในสิบหลังมีมีเด็กน้อยอยู่ มีเด็กน้อยอยู่สามหลังอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเลือกเอาอาหารที่จืดไปสาม สามถุงอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ทำให้การจัดการอาหารนี่ค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเพราะเชียงกลางยังไม่เคยเกิดเนาะแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ในอนาคตเราก็อาจจะ อาจจะถือเวลาได้มานั่งคุยกันนะครับ ว่าว่าบทเรียนที่เราได้เป็นยังไง แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ วิกฤตในอนาคตนะครับ อันนี้คิดว่าก็จะเป็นเรื่องราวที่ที่ที่จะเล่าให้ฟังว่าครัวกลางเป็นยังไงนะครับ